เห็น
ผมมาทำ
ร่องหูได้
gimbal นะครับ หรือ stabilizer ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะ ที่จับกล้องนะครับ ก็มาหาร้านแบทคนรู้จักที่เป็นลูกค้าประจำนะ เอาไม่เปิดตัวเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ ก็ได้อุปกรณ์ก็คือท่อมาแล้ว นะ เดี๋ยวก็ให้ค่าขนมนิดหน่อย ตอนนี้เดี๋ยวขอดูนี่หน่อย อันเนี้ยจะใส่เข้าไปในเนี้ย อันนี้คือตลับลูกปืนนะ แล้วก็ท่อ น็อตนี้ขนาดประมาณกี่นิ้ว บอกเป็นวิทยาทานด้วยเผื่อคนอื่นทำบ้าง อันนี้เขาเรียกว่าอะไร กี่หุน
2 นิ้ว
น็อต2นิ้วขนาดใหญ่เท่าไหร่
มันเป็นเบอร์12
เป็นเบอร์ 12นะ
สอง
ใช่ไหมเบอร์12ยาว2นิ้วนะ
อืม
หัวจะเป็นอย่างนี้นะครับ ประมาณ6แฉกนะใช่ไหมแต่แล้ว6แฉกป่ะ ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่ไขควงเขาเรียกว่าอะไรที่ไขอะนะ ที่มันจะเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวให้ดูตรงแสงหน่อย
ไอ้นี่มันกี่หุ่นวะ
จะเป็น6แฉกพอดี เผื่อใครทำตามนะครับ DIY การทำที่จับกล้องนะครับกันสั่นแล้วก็ตรงปลายนี่ก็จะเป็นเกลียวนะสำหรับหมุนไข ตัวเมีย ส่วนตลับลูกปืนนี่อันนี้เรียกว่าขนาดเท่าไหร่ ดู เดี๋ยวให้ช่างเขาดูหน่อยนะครับ ก็
อันนี้มันเป็นลูกปื
ลูกปืน
นหินเจีย
6008
6008เป็นลูกปืนหินเจียที่เขาเหลือมาใช่ไหม
ครับ
หรือว่ามันยังไงมันพังหรือว่าไงถอดมาหรือไง
อ่าใช่ครับ
อ๋อเป็นเสียง
มันอาจจะมีเสียงดัง
มีเสียงดังด้วย เอาเสียงดีๆมีไหมเดินไปซื้อหน่อยได้ไหม ไปซื้อเลยดีกว่าไม่ต้องหาเดี๋ยวซื้อมาขนาดเท่าไหร่นะเอาให้เขาดูอย่างนี้เลยนะ
อืม
แล้วตอนนี้อันนี้ก็มีนี่มานี่ได้เลยนะเนี่ย
มันใหญ่ไป
ไม่ใช่อันนี้พี่จะใช้อีกจุดหนึ่งไง ใช้อีกจุดหนึ่ง ที่จะใส่ท่อตรงตั้งตรงอ่ะนึกออกป่ะ ขนาดนี้แล้วจะใส่ท่อ PVC มีไหม
พี่ต้องลองเทียบให้เขาเทียบดูอีกทีอะ
โอ้โหต้องให้เทียบดู
ว่าท่อ PVC อะมัน
อ๋อ เอาไปเทียบนะสรุปเข้าใจแล้วคือพอผมไปหาร้านที่ขายอุปกรณ์ช่างบางคนเนี่ยเขาเป็นคนขายผู้หญิงเขาไม่รู้ความรู้ทางช่างใช่ไหมเขาไม่มีความรู้เขาจะบอกว่าคุณหาขนาดมาเลยพอดีนึกออกว่า
พี่ก็เอาตัวเนี้ยไปเทียบเลย
มาร้าน dynamo แล้วก็เขามีอุปกรณ์เยอะก็เขาเดาว่า น่าจะมีให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วก็มีจริงๆ <laughs> เหมือนเดิมนะครับคนที่ร่วมรายการนี้ให้เห็นแค่มือพอ
ใช่
อันนี้เล็กๆลงหน่อยใช่ไหม
ใช่
ถ้ายิ่งเล็กยิ่งเบาใช่ไหม จริงๆมันไม่ได้ใช้ใหญ่อะแค่นี้ก็พอนะมีกี่ขนาดเอามาเทียบดูหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะไป ยิ่งเบายิ่งเล็กก็ยิ่งเบาอ๋อนี่เท่ากันใช่ไหม
ตัวนี้เบอร์เดียว ตัวนี้เบอร์เดียวกัน
แล้วพวกนี้จะมีเสียงอะไรไหมดีเลยไหม ลองเทสดูคือถ้าดีเลยพี่โชคก็ซื้อต่อตรงนี้เลยไง
เดี๋ยวเอาในตู้ดีกว่า
มาหยิบมา แล้วมันใส่กับท่อได้ไหม ท่อพลาสติก ถ้าไปประยุกต์ก็คือโดยพอประมาณนะครับ ที่มันจะใส่น็อตได้ นี่เป็นลูกปืนขนาดเบอร์
6201ครับ
6201 เขาเรียกว่าเพลาลูกปืนใช่ไหม
ลูกปืน
ลูกปืนเขาเรียกสั้นๆว่าลูกปืน
ลูกปืนอย่างเดียวแหละ
แล้วลูกปืนไม่ไปซื้อร้านขายปืนนะ <laughs> ครับ
ลองเทียบดู
พี่ไม่ต้องการอันหนักมากเพราะว่ายิ่งเบาก็ยิ่งเบามือใช่เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจครับ
เพราะเดี๋ยวมันต้องมีตัวถ่วงด้านล่างอีก อันนี้เรากำลังหาอุปกรณ์นะก็ร้านช่างก็จะสะอาดอย่างเงี้ยนะ <laughs> อยู่ข้างถนน <laughs> อย่าถือสานะครับ จริงๆพวกเขาเป็นคนสะอาดไม่ได้สกปรกอะไรนะครับ <laughs> ขำ
ด้านปืน
หรือว่าจริงๆยิ่งกว่านี้ <laughs> อย่าบอกความจริงใช่ไหม <laughs> อย่าไปบดอย่าเปิดเผยความจริง เจออุปกรณ์เรียกว่าลูกปืนแต่เรียกสั้นๆแต่จริงๆแล้วคือเพลาลูกปืนนะเต็มไปหมดหลายขนาดให้พี่เลือกได้เลยใช่ไหม ไอตัวเล็กนี้ก็ดีเลยใช่ไหม คืออันนี้ยังไม่ได้ใช้
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวไปเลือกใส่ เบื้องหลังการทำงานอาจจะมืดหน่อยนะครับเป็นอุปกรณ์ร้านแบต dynamo โฆษณาชื่อร้านไป
โอ้ไม่เอา
ไม่ต้องนะครับ เอาเป็นว่า
เนี่ยตัวเนี้ย
สถานที่หนึ่งในประเทศไทย ไม่จ่ายค่าไฟเลยมืดๆหน่อยนะครับ
แหวนหนุน
<laughs> ไม่ใช่ ก็คือเขาลองด้วยตัวน็อตหนึ่งตัวด้านหลัง
แหวนหนุน
แล้วก็ตามด้วยตลับลูกปืน เพลาลูกปืน
มันต้องใช้แหวนหนุนตรงนี้ตัว สองตัวเว้ย
อีกอันหนึ่งเนี่ยเข้าไปยึดเลยเข้าไปยึดติดเลยใช่ไหม เดี๋ยวบอกท่านผู้ชมก่อนผมกำลังทำ เขาเรียกว่าไม่รู้ว่า gimbal หรือ stabilizer นะ
ถึง
ก็ยังไม่ได้ศึกษาลึกซึ้งแต่ถ้าพูดภาษาไทยคืออุปกรณ์ที่จับกล้องทำให้มันกันภาพสั่นไหวหรือกันสะเทือน
แล้ว ไอ้ตัวนี้มันเกินลูกปืนมา แหวน พอดี
พอดีเลย
พอดีเอาไดร้อนเป่าแล้วก็ยัดเข้าไปเลย
นี่สุดท้ายก็จะมา ยัดเข้าไปในท่อนี้
คราวนี้เรายึดไอ้นี้ให้แน่นก่อน แล้วก็ ต้องใช้แหวนหนุนอีกตัวนี่ไง
ก็เนี่ยไปหยิบมาเหมือนกัน
ถ้าข้างในมันไม่แน่นไอ้วงล้อเพลาล้อลูกปืนนั้นมันจะหมุนไหม
อือฮึไม่แน่
แต่มันจะฟรีใช่ไหมมันจะฟรีใช่ไหม
ใช่แล้ว
มันคลายตัว
ซึ่งไม่ดีใช่ไหมมันจะคุมไม่ได้แล้วตอนนี้ แล้วถามหน่อยพี่โชคจะใช้แบบนานตลอดไปเลยให้ถ้าพันผ้าสกอตเทปใช่ไหม ถ้าพันสกอตเทปอ่ะมันยุ่ยได้ถ้าโดนความร้อนใช่ไหม
ใช่
ทำอะไรให้มันแน่นปึ๊กแบบไม่ละลายไม่แห้งไม่อะไรใส่อะไรดีติดยังไงดี
ไม่ละลายไม่แห้ง
เพื่อจะไม่ให้มันหวานอ่ะ
อันนี้ก็อยู่
ลูกปืนอะไร
ไอ้ตรงที่เป็น แกนกลางลูกปืน
อ๋อ
ต้องหยอดกาวไหม
ไม่ต้องไอ้นี้อยู่แล้วไขน็อตเข้าไป
ไม่ต้องไม่ต้อง
พี่ไขน็อต
ประกบหน้าหลังแน่นตรงกลางก็คุมได้แล้ว
อืม
หรออ๋อ ช่างเมื่อกี้นี้เขาบอกว่าถ้าเป็นส่วนของประกอบของเพลาลูกปืนเนี่ย
นี่ ใช้ ฝั่งเนี้ย เราไม่ต้องไปใช้บูทเอา
ประกบหน้าหลังเนี่ยติดแน่นได้เลย ตรงกลางมันก็จะหมุน
ถูก
ถูกต้องนะครับโอเค อันนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ที่แบบน็อตเบอร์อะไรนะ
เบอร์12ครับ
เบอร์12นะขนาดยาว2นิ้ว แล้วก็มีตัวนี้วงแหวนรอง2อันก่อน2ชิ้น นะครับแล้วก็ตามด้วยน็อต1ตัว น็อตตัวเมียส่วน2อันนี้นะครับที่ผมชี้อยู่นี้เป็นลูกปืนนะแล้วตรงนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าน็อตอะไร
อ่า
ตัวเมียอะไรที่มี
ตัวเมียหมวกเขาเรียกหมวกภาษาช่าง
อ๋อเขาเรีย กว่า
ง่ายๆ
ภาษาช่างเขาเรียกว่าน็อตตัวเมียที่มีหมวก
<laughs> อ่า
1ตัวตรงนี้สังเกตดูว่ามันจะหมุนได้เพราะว่าเป็นลูกปืนนะครับ เนี่ยนะลูกปืน ก็เดี๋ยวพอเสียบเข้าไปในท่อ ท่อก็จะหมุนได้เวลาเราจับด้ามนะพอนึกออกไหมเดี๋ยวเสร็จแล้วผมจะทำให้ดูนะ อันนี้เป็นท่อ PVC ที่มีช่วงข้อต่อนะกับปลายนะด้านเนี้ย ก็จะตัดประมาณ ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นท่อกี่หุ่นหรือยังไง เป็นท่อขนาด ผมใช้ยี่ห้อเนี่ยท่อตาเสือนะ ขนาด40มิลหรือ1นิ้วครึ่งนะครับ และส่วนตรงนั้นก็อยู่ที่ประมาณสัก1นิ้วได้ ตรงนี้ก็ประมาณ1นิ้ว นิ้วครึ่งไม่ถึงประมาณเท่าไหร่กี่เซน ประมาณ3เซนได้ไหม3เซนนะครับอีกด้านหนึ่ง3เซนตัดเลยน้อง ไปก็จะเจาะรูตรงกลางนะครับ2รูเพื่อจะเอาน็อตเนี่ยอยู่ด้านในรู แล้วก็ออกมา2ด้าน ก็หลังจากนำท่อไปเจาะรูตรงกลางนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็จะนำตัวน็อตนี้มาใส่ ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีวงแหวนอยู่ข้างนอกอีกทีหนึ่ง นะครับพอดีว่า ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ลักษณะนี้นะครับแล้วเดี๋ยวก็ไอ้นี่คือที่จับท่อนะจากตอนแรกตรงปลายเนี่ยมันจะงอตั้งฉากตอนนี้ก็ดัดให้ตรง แล้วก็เดี๋ยวสักพักเราก็จะใส่ตรงเนี้ยเข้าไปเนี่ยนะ ทำทั้งสองด้านเหมือนกัน อันนี้ก็ใส่อีกด้านหนึ่งเหมือนกัน เข้าไปในรูนี้นะครับ แล้วก็นำวงแหวนเข้าไป เป็นลักษณะอย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยวเนี่ยที่มีรูเนี่ย ก็จะใส่2ด้าน นะครับ ก็พอเรามีตลับลูกปืนแล้วเพลาลูกปืนนะ เราก็เขาเรียกตลับลูกปืนนะใช่ไหม ตลับลูกปืนนะครับชื่อเป็นอย่างเป็นทางการ <laughs> เพิ่งนึกออก ก็จะมาใส่ในท่อที่เราเตรียมไว้ คือพอนี้ปุ๊บเพื่อให้ตรงนี้มันยึดติดแน่นกับตรงนี้เราก็ใส่น็อตตัวเมียเข้าไปอีกตัวหนึ่ง ยึดแน่นไว้เลย เพื่อให้โครงข้างในมัน ไม่ขยับหลุดน็อตไม่หลุดไปไหนเพื่อความมั่นคง นะครับอันนี้ก็เหมือนกัน นะ
พี่ฝน YouTube เปล่า
ก็
เรา YouTube เปล่า
การหมุนก็จะเป็นการ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับจำไว้ เป็นสากลโลกที่เขาใช้ในการหมุนน็อตตัวเมียนะ คืออันนี้เราก็จับให้มัน แน่นแน่นเลยก็ได้นะครับ ก็ไขน็อตให้แน่นนะครับ ช่างมันข้างในอย่าไปยุ่งมันไขไปก่อน โอเค ตอนนี้ถ้าจะกันไม่ให้ไอ้ตรงเนี้ยมันเลื่อนหลุดได้ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมีตัวอะไรมาทำให้มันแน่นหนามากขึ้นนะครับ นำที่เตรียมไว้ตอนแรกนะครับมาใส่ไว้ในนี้นะ ตรงนี้ก็ จะหมุนได้